วันนี้ก็มีรายงานข่าวเกี่ยวกับคุณสุเทพอีกเรื่องหนึ่งนะฮะกรณีที่ช่วงบ่ายๆวันนี้เนี่ยนักข่าวบอกนะครับว่า
ครับ อืม
คุณสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยเดินทางไปพบกับผู้บัญชาการเหล่าทัพนะครับ ที่กรมทหารราบที่1มหาดเล็กรักษาพระองค์นะฮะแล้วก็ตามรายงานข่าวเนี่ยบอกว่าที่คุณสุเทพเดินทางไปพบเนี่ยมีผู้บัญชาการทหารสูงสุด
อืม
พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์ มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกมีพลอากาศเอกประจินจันตองผู้บัญชาการทหารอากาศแล้วก็มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในยุคที่คุณสุเทพเป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคง มีพลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณนะครับอดีตรองผบ.ทบ.เนี่ยร่วมอยู่ในวงสนทนาด้วยนะครับ ตามรายงานข่าวเนี่ยนะฮะ ก็ บอกว่าคงจะเป็นเรื่องของการหารือเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองนะครับแต่ว่าผู้สื่อข่าวเนี่ยพยายามจะเช็ค คือโทรศัพท์สอบถามไปที่พลเอกประวิตรนะฮะ พลเอกประวิตรเนี่ยปฏิเสธนะฮะคือตอนผู้สื่อข่าวโทรไปเนี่ยพลเอกประวิตรบอกว่าตอนนี้เนี่ยผมกำลังดูหนังอยู่นักข่าวก็พูดกันไปเรื่อยไม่ได้มีการพูดคุยอะไรทั้งสิ้นนะฮะ แหล่งข่าวระดับสูงในกองทัพ ที่นักข่าวพยายามตรวจสอบข่าวนี้นะครับบอกว่าผบ.เหล่าทัพเนี่ยพยายามจะต้องการให้การเมืองแก้ด้วยการเมืองแล้วก็ให้ปัญหาเนี่ยจบลงด้วยวิธีสันตินะฮะ แล้วก็ยืนยันบอกว่าทหารทุกหน่วยจะเป็นแค่ผู้ติดตามสถานการณ์เท่านั้น แต่ว่าก็ไม่รู้ว่า คุณสุเทพเนี่ยไปพบ จริงหรือเปล่าหรือว่า ไปคุยกันเรื่องอะไร
อืม
คือวันนี้นักข่าวเจอคุณสุเทพที่เวทีที่นางเลิ้งก็พยายามจะถามเรื่องนี้
ครับ
แต่ว่าคุณสุเทพก็ไม่ได้ตอบได้แต่ยิ้มยิ้มนะฮะ
อีกเรื่องหนึ่งที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกของโซเชียลมีเดียนะครับแล้วก็มีการแชร์คลิป
ครับ
เป็น คำให้สัมภาษณ์ของ หัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะฮะจารุพงษ์เรืองสุวรรณนะครับไปให้สัมภาษณ์กับทาง NBT นะครับรายการทันสถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยนะฮะ แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยนะฮะที่จารุพงษ์เนี่ย ไปพูดประมาณว่า เมื่อตอนที่ เสื้อแดงมาขอให้ยุบ คืนอำนาจให้ประชาชน ได้กระสุนปืนกลับไป แต่วันนี้เมื่อเขาเดินเข้ามาเรายุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชน ประชาชนเลือกเอากระสุนปืนกับการคืนอำนาจจะเอาอะไรโอ้คนก็เลยวิพากษ์วิจารณ์
อืม
ว่าอ้าว มันหมายความว่ายังไง หมายความว่าที่ประชาชนออกมาร่วมชุมนุม ขอให้รัฐบาลชุดนี้เนี่ยยุบสภาหรือลาออกไปเนี่ยพอยุบแล้วคืนอำนาจแล้วเนี่ยแล้วเขาเรียกร้องให้ลาออกไม่ต้องอยู่ในตำแหน่งรักษาการเนี่ยคุณจารุพงศ์กำลังจะ
ครับ
บอกว่า ก็คืนอำนาจให้แล้วกระสุนปืนกับคืนอำนาจจะเอาอะไร
เออ คุณจารุพงษ์นี่มาแรง ก็ คือแบบนี้ก็ชัดละนะฮะว่าคุณจารุพงษ์เนี่ย ก็อยากจะใช้วิธีการที่รุนแรงอ่ะ
คือรุนแรงหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่คำพูดของคุณจารุพงษ์เนี่ยดูแล้ว
ในการจัดการอ่ะ ครับ
คนฟังแล้วไม่สบายใจอ่ะมันไม่ลื่นหูนะ
ไม่ลื่นหู
เรายุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชนประชาชนเลือกเอากระสุนปืนกับการคืนอำนาจจะเอาอะไร นี่นะก็เขาไม่เอาคืนอำนาจแบบครึ่งๆกลางๆไม่เอาคืนอำนาจแบบที่ยุบสภาแล้วยังรักษาการอยู่
ครับ
ยังอยู่ในอำนาจอยู่เนี่ยเขาไม่เอาใช่ไหมฮะแล้วถ้าเกิดเขาไม่เอาเนี่ยคุณจารุพงษ์จะยัดกระสุนปืนให้เขาเหรอ
อันนี้เขาคลิปมาแชร์เลยใช่ไหมในโซเชียลมีเดียเนี่ย
นะฮะ เอาคลิปมาแชร์ มาพูดกันโอ้โหแชร์กันถอดคำพูดออกมาเลย
ก็ไม่ต้องไปตามอ่านต่อว่าคอมเมนต์ใต้คลิปเนี่ยจะด่าคุณจารุพงษ์ขนาดไหน
นะฮะ แนะนำคุณจารุพงษ์อย่าไปอ่าน เดี๋ยวจะยิ่งเดือดถ้าทางจุดเดือดต่ำอยู่ด้วย
ครับ
เอาพูดถึงของการเลือกตั้งสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าวันนี้ทาง คณะกรรมการการเลือกตั้งด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งนะครับคุณประพันธ์ นัยโกวิทเนี่ยบอกนะครับว่าหลังจากที่มีพระราชกฤษฎีกายุบสภากำหนดให้มีการเลือกตั้งทั่วไปเนี่ยวันที่ 2 กุมภาพันธ์ปีหน้านะฮะปี
ครับ
2557 นะครับ ก็มีการกำหนดวันเปิดรับสมัครออกมาแล้วนะครับ เปิดรับสมัครสสแบบบัญชีรายชื่อเนี่ยนะฮะ 23-27 ธันวาคมปีนี้นะฮะ 23-27 ธันวาคมรับสมัครสสแบบบัญชีรายชื่อส่วนสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งนะครับรับสมัคร 28 ธันวาคมถึง 1 มกราคม นะฮะ 1 มกราคมปีหน้านะครับเลือกตั้งล่วงหน้านะครับเลือกตั้งล่วงหน้า 26 มกราคมปี 57 นะฮะ แล้วก็เลือกตั้งทั่วไป 2 กุมภาพันธ์ทั้งหมดนี้ใช้งบประมาณในการจัดการเลือกตั้งประมาณ 3,800 ล้านบาทนะครับซึ่งเพิ่มขึ้นจากเมื่อการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อ 3 กรกฎาคมปี 54 นะครับ
ครับ
เพราะว่าต้องมีการปรับเพิ่มค่าตอบแทนให้กับกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานเป็นวันละ 300 บาท
อืม
ตามค่าแรงขั้นต่ำ
อืม
นะฮะฉะนั้นงบประมาณก็จะมากขึ้นจากปี 54 นะครับ นี่นะส่วนบ้านเลขที่ 109 ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ
ครับ
เพราะว่าตามรัฐธรรมนูญกำหนดว่าการเลือกตั้งทั่วไปเพราะเหตุยุบสภาต้องเป็นสมาชิกพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งแต่เพียงพรรคเดียว เป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า 30 วันนับถึงวันเลือกตั้ง
อืม
ไม่น้อยกว่า 30 วันนับถึงวันเลือกตั้งนะฮะไม่ได้นับถึงวันรับสมัครฉะนั้นเมื่อนับถึงวันเลือกตั้งนะฮะจากนี้ไปจนถึง 2 กุมภาพันธ์เนี่ยมันเกิน 30 วันอยู่แล้วนะฮะ
อืม
ฉะนั้นบ้านเลขที่ 109 ที่เพิ่งจะหลุดจากการ ห้าม เลือกตั้ง5 ปีเนี่ยนะก็สามารถลงได้
ครับ
นะครับแต่จะมีเลือกตั้งหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
จะมีเลือกตั้งหรือเปล่าอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
ใช่ฮะ เพราะว่าทางกปปส.เขาก็ ไม่เอาเลือกตั้ง
ใช่
นะฮะ
ใช่
แล้วก็วันนี้สื่อต่างประเทศเองหลายๆสำนักเองก็รายงานบอกว่า
ครับ
การเลือกตั้งวันที่ 2 กุมภาพันธ์เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ สิ่งที่สามารถเยียวยาวิกฤตในไทยได้นะฮะอย่างสำนักข่าวบลูมเบิร์กเองก็บอกนะครับบอกว่า ถ้าหากพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้รับการกลับเข้ามาบริหารประเทศอีกครั้งด้วยเสียงข้างมากที่น้อยลงไปเนี่ยที่สุดแล้วก็อาจจะทำให้คุณทักษิณ พี่ชายของนายกยิ่งลักษณ์มีโอกาสน้อยลงที่จะได้เดินทางกลับเข้าประเทศ ขณะเดียวกันประเทศไทยก็ยังไม่อาจสามารถยุติความวุ่นวายทางการเมือง ที่เกิดขึ้นนานเกือบ10 ปีได้นะครับเขาก็วิเคราะห์แบบนี้นะครับบลูมเบิร์กนะครับ เว็บไซต์หนังสือพิมพ์ The Guardian บอกว่าการเลือกตั้งจะไม่ช่วยเยียวยาอาการป่วยของประเทศไทยได้ โดยระบุว่าการยุบสภาเลือกตั้งดูเหมือนจะไม่สามารถยุติปัญหาอย่างชะงักงันอย่างรุนแรงทางการเมืองที่สืบเนื่องมาจากความแตกต่างระหว่างภาค และช่องว่างทางสังคมระหว่างคนรวยกับคนจนและการเมืองที่ยึดโยงกับตัวบุคคลได้นะครับ นิวยอร์กไทม์เองก็บอกนะครับว่าการยุบสภาและเลือกตั้งใหม่ไม่อาจที่จะยับยั้งกลุ่มผู้ประท้วงในการเดินขบวนครั้งใหญ่ที่มุ่งสู่ทำเนียบเมื่อวานนี้ได้ และทางผู้ประท้วงเองก็ประกาศขับไล่ครอบครัวชินวัตรออกนอกประเทศ เว็บไซต์ Travel Daily News ที่รายงานข่าวแล้วก็มีการเตือนเกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็พาดหัวนะครับว่าการยุบสภาและจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่จะทำให้ประเทศเข้าสู่ความวุ่นวายทางการเมืองต่อไปและจะไม่กระทบต่อการดำเนินชีวิตตามปกติของประชาชนและนักท่องเที่ยวนะฮะ คือ สำนักข่าวต่างประเทศส่วนใหญ่ก็รายงานในทำนองคล้ายๆกันว่าที่สุดแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ดูเหมือนว่าถึงแม้รัฐบาลจะเลือกทางออกด้วยการยุบสภาและจัดให้มีการเลือกตั้งเนี่ยแต่ว่าดูแล้วเนี่ยการเมืองก็ยังคงที่จะไม่ยุติเพียงแค่นี้
อืม ใช่
นะฮะ
เขาก็วิเคราะห์กันออก
ครับ
นะว่ายุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่เนี่ยมันไม่ใช่ทางออกเลยที่สุดแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะกลับไปสู่ในวังวนเดิมๆ กติกาเดิมๆนะครับที่มันมีช่องโหว่ให้กับคนที่มีอำนาจเงินนะฮะสามารถที่จะ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันได้
ครับ
นะฮะ เขาก็มองออกไม่เฉพาะแต่คนไทยต่างประเทศก็มองออก นะฮะ เอาละครับเดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่หนึ่งนะฮะ
สักครู่ฮะ